เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน ดรสกาวรัตน์ไกรมาก ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะ ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต สอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี สิบ เดือน ดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาเอก ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาพัฒนศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิจัยการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏลำปาง โครงการคุรุทายาทรุ่นที่ หก และประกาศนียบัตรวิชาชีพสำหรับครูภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ดิฉันมีประสบการณ์ในการเป็นหัวหน้ากลุ่มงานหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็ปัจจุบันเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนิเทศ ติดตามและประเมินผลระบบบริหารและการจัดการศึกษา ดิฉันรับผิดชอบกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ และก็วิทยาศาสตร์ รับผิดชอบเขตปฏิบัติการตั้งแต่บรรจุในตำแหน่งศึกษานิเทศอยู่ สาม กลุ่มโรงเรียน คือกลุ่มโรงเรียนปงหนึ่ง ปงสอง แล้วก็จุนหนึ่ง สำหรับนวัตกรรมในการนิเทศที่ได้นำเสนอในครั้งนี้ได้แก่รูปแบบการนิเทศ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับครูประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวนะคะ ได้คิดค้นและก็พัฒนามาจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งพบว่าครูของเรายังขาดสมรรถนะที่สำคัญในการที่จะสอนนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ ดังนั้นนะคะ กระบวนการนิเทศถือว่าเป็นระบบสนับสนุนวิธีการหนึ่ง ซึ่งดิฉันจึงได้คิดค้นและหารูปแบบของการนิเทศที่เหมาะสมกับบริบทของคุณครูและกลุ่มสาระตลอดจนถึงให้เหมาะสมกับการนิเทศในยุคปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นการนิเทศแนวใหม่ จนได้รูปแบบการนิเทศชื่อว่า เอ ไอ พี บี อี เอส Supervision Model นะคะ ซึ่งมีขั้นตอนทั้งหมดอยู่ หก ขั้นตอน ได้แก่ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นของการวิเคราะห์หรือ analysis นะคะ ขั้นที่สอง ก็คือขั้นของการให้ความรู้ก่อนการนิเทศก็คือ inform ขั้นที่สามก็คือขั้นของการวางแผนนะคะก็คือ planning นะคะแล้วก็ขั้นของการนิเทศติดตามนะคะก็จะเป็นขั้นของการนิเทศที่เป็นรูปแบบการนิเทศแบบผสมผสาน blended supervision นะคะ แล้วจากนั้นขั้นต่อไปก็คือขั้นของการประเมินผลนะคะและสุดท้ายเมื่อเราประเมินผลแล้วเราก็จะจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับคุณครู ที่เข้าร่วมในโครงการนะคะในการนิเทศแบบผสมผสานหรือ blended supervision นะคะดิฉันมีกระบวนการนิเทศที่ผสมผสานระหว่างกิจกรรมและวิธีการนิเทศหลากหลายวิธี ได้แก่การใช้กิจกรรมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี โดยใช้เทคนิคของการศึกษาชั้นเรียนหรือ Lesson Study นะคะเข้ามาผสมผสานนะคะ ในการนิเทศแล้วก็มีขั้นตอนของการนิเทศออนไลน์นะคะซึ่งก็เหมาะสมในยุคนี้นะคะที่ใช้การนิเทศทั้งในเรื่องของ ใช้ ไลน์ ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะที่ผ่านมาแต่พอมาปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มมากขึ้นก็โดยใช้ Google Meet ใช้ Zoom เพื่อเข้าทำให้เห็นถึงการนิเทศที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ และการนิเทศโดยใช้ใช้วิธีการ coaching และ mentoring นะคะเข้ามาในการติดตามแล้วก็การโค้ชช่วยคุณครูให้เกิดการเรียนรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้และก็วิธีการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะสำหรับรูปแบบการนิเทศนี้นะคะ ดิฉันได้ใช้เครื่องมือประกอบการนิเทศอยู่สองอย่างได้แก่หนึ่งคือคู่มือการนิเทศเพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซึ่งศึกษานิเทศเองใช้เป็นแนวทางในการที่จะ ลงนิเทศติดตามตามปฏิทินตามแผนการนิเทศนะคะ ส่วนเอกสารชุดที่สองนะคะก็จะเป็นเอกสารเสริมความรู้ ในการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอันนี้ จะเอาไว้ให้กับ ครูผู้เข้ารับการ พัฒนานะคะซึ่งก็จะให้ครูใช้ประกอบในการอบรมหรือการให้ความรู้ก่อนการนิเทศและอีกอันหนึ่งก็คือใช้ประกอบการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองซึ่งจะมีเนื้อหาที่จะทำให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้มากขึ้นนะคะ
Opposite คือมันต้องอยู่ตรงกันข้ามเนาะ Go straight ทีละคน Bye. How do I get to the coffee shop?
วันนี้คุณครูแพร พอจะประเมินการเรียนการสอนของตัวเองได้ สมมติเต็มสิบเนี่ยให้ตัวเองสักเท่าไหร่ ถ้าให้เท่าไหร่แล้วต้องบอกว่าข้อดีกับข้อที่เรายังจะต้องพัฒนาต่อมีอะไรบ้างเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าให้คะแนนตัวเองในการสอนวันนี้ให้ตัวเองเจ็ดค่ะ เพราะว่าอ่า เหมือนกับตัวเองยังใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนไม่มากพอค่ะ แล้วก็กิจกรรมบางกิจกรรม อ่าไม่ได้กระตุ้นให้เด็กพูดมากเท่าไหร่ค่ะ เหมือนกับว่าเด็กยังไม่มีความมั่นใจในการพูดมากเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณครูบอกคุณครูให้เจ็ดนะเราต้อง
ค่ะ
so proud to present หน่อยนะคะว่าเราเจ็ดเนี่ยดีสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วมีอะไรบ้างส่วนอีกสามคะแนนเดี๋ยวเราค่อยเติมเต็มให้มันสมบูรณ์มันคือประเด็นใดบ้าง
ค่ะ ค่ะเจ็ดอ่าค่ะที่เจ็ดก็คือที่ดีคือหนึ่งก็คืออ่ามีการเตรียมค่ะเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้เตรียมสื่อค่ะค่ะมีสื่อทั้งสื่อทำมือแล้วก็อ่า กระทั่งเกมค่ะเกมที่แบบใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพราะว่ากระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะทำให้นักเรียนมีความสนใจอยากอยากที่จะเรียนมากขึ้นไม่ไม่มีความรู้สึกกดดันแล้วก็จะช่วยทำให้เด็กเหมือน มีความอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะเพราะว่าเด็ก
อืม
ทัศนคติกับภาษาอังกฤษจะค่อนข้างอ่าไงคะเด็กมีความแบบว่าภาษาอังกฤษยากไม่อยากเรียนอย่างเงี้ยค่ะค่ะเราก็ใช้เกมแล้วก็มีของรางวัลกระตุ้นแรงจูงใจให้เด็กทำกิจกรรมค่ะ
อืม อืม <laughs> สายเปย์
<laughs> ค่ะ
<laughs> คุณครูสายเปย์ ค่ะแล้วประเด็นที่จะต้องมองว่ายังเป็นจุดที่อาจจะต้องพัฒนาต่อคืออะไรคะ
ค่ะประเด็นที่พัฒนาคือหนึ่งการใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนให้มากขึ้นค่ะสองก็คือกระตุ้นให้เด็ก
ค่ะ
มีความมั่นใจมีความมั่นใจที่จะกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะเพราะว่าเด็กมีความรู้สึกว่ากลัวตัวเองพูดผิดพูดไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
โอเคนะคะ จากที่คุณครูแพรได้สะท้อนตัวเองมานะคะก็สอดคล้องกับที่สอนอมองเห็นนะคะว่าแผนที่คุณครูแพรเตรียมมาเนี่ยเป็นแผนที่ดีมากนะคะถ้าเอากระบวนการ อาร์ เอ ซี R คือ Receive
ค่ะ
คือการเรียนการสอนของครูเนี่ย คือจะดูทั้งแผนแล้วก็การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เมื่อสักครู่นะคะว่าคุณครู
ค่ะ
ให้นักเรียนรับความรู้เยอะไหมนะคะ หรือตัว A คือ Action นะคะ Action คือครูมีกิจกรรมให้นักเรียนคิดได้ลงมือทำปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน และก็ตัวที่สามคือ C คือ Connect คุณครูให้นักเรียนเกิดการสื่อสารเนาะ Connect ได้พูดได้เขียนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งพอมาดูแผนแล้วต้องชื่นชมนะคะว่าแผนของคุณครูแพรเนี่ย ครบนะคะครบครบสูตรนะคะก็มีทั้งอาร์
อืม ค่ะ
เอ ซี แต่ส่วนใหญ่จะเป็น A กับ C เยอะ อันเนี้ยเป็นเป็นแผนที่
อ่า
Active นะคะเป็นแผนที่ดีนะคะ
ค่ะ
ครูครูแพรก็ได้สะท้อนออกมาหมด
อืม
แล้วในช่วงแรกเนาะงั้นก็แล้วก็สนเจก็ได้พูดไปเยอะแล้วนะครับงั้นในส่วนที่นอกเหนือจากนั้นเนาะผมขอ อ่าพูดถึงในเรื่องของ อ่าที่ได้ไปสังเกตครูแพรนะครับ ขอชื่นชมว่ามีความลื่นไหลในการจัดการเรียนการสอนดีมากเลยนะครับ จัดบรรยากาศได้ ในการเรียนการสอนบรรยากาศดีมากนะครับไม่ไม่มีความอึดอัดเด็กเด็กพร้อมที่จะทำกิจกรรม นะครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็คุณครูได้ใช้ สื่อนวัตกรรมนะครับจากเว็บไซต์ Kahoot เนาะในการมาช่วยในการสร้างความสนใจให้เด็กนะครับตรงนี้ ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่จัดกิจกรรมครับคุณครูมีการ เช็คราวเดินคอยเช็คนักเรียนไปรอบๆแล้วก็คอยให้คำแนะนำตรงนี้ก็ดีนะครับ
ทีมเราได้ reflect นะคุณครูแพรคุณคุณครูแพรฟังแล้ว เห็นจุดอะไรที่ที่ภาคภูมิใจในตัวเองในวันนี้แล้วก็มีจุดไหนที่เราจะพัฒนาและต่อยอดหรือถ้าปรับแก้ได้ในชั่วโมงถัดไปเราเราจะปรับตรงนั้นเชิญค่ะ
ค่ะ จุดที่ อ่า ที่ทำให้ตัวเองภูมิใจนะคะ ก็คือจากที่ท่านสนกับท่านผอได้ได้คอมเมนต์ได้ได้ได้ชื่นชมมาก็คือหนึ่งก็คือการจัดสภาพอ่าบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ
ค่ะ
การจัดเตรียมสื่อการจัดเตรียมอ่าแผนการสอนค่ะ ต่างๆ แล้วก็การอย่างที่ท่านผอบอกว่าการเช็คเช็คนักเรียนค่ะ เดินดูนักเรียนในช่วงที่เรียนทำกิจกรรมบางครั้งเด็กอะค่ะ อ่าลืมเล็กๆน้อยๆเช่น full stop บ้าง เครื่องหมายคอมมาอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะ การใช้ and อย่างเงี้ยค่ะ ในในการเขียนของเด็กเนี่ยค่ะค่ะ เด็กบางคนก็จะตกหล่นไปค่ะ แล้วก็จุดที่พัฒนาก็อย่างที่ท่านสนกับท่านผอบอกก็คือค่ะการออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้มันถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้น
แล้วมีประเด็นไหนอีกคะมีประเด็นไหน
อ่าการจัดการเน้น การจัดกิจกรรมให้มันสอดคล้องกับจุดประสงค์ค่ะว่าถ้าอย่างที่ท่านสนบอกว่าถ้าเราเน้นถามตอบกิจกรรมในขั้นในแผนค่ะควรเน้นการการพูดการถามตอบ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคเยี่ยมมากเลยนะคะก็ อีกนิดเดียวนะคะสนับสนุนครูแพรเลยว่าต้องส่งประกวดงานหลายๆงานอยู่นะคะเพราะว่าสั่งสมประสบการณ์มาเยอะเนี่ยเป็นเป็นคนที่เปิดใจตั้งแต่แรกแล้วเนาะที่ว่าเข้าร่วมโครงการมาตั้งแต่เป็นสาวน้อยยันมีลูก <laughs> สนเจได้ดูมาตลอดเห็นพัฒนาการแล้วรอบนี้รู้สึกมันโปรขึ้นมากเลยแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่า professional แล้วนะคะอีกนิดนึงเราก็จะแบบสมบูรณ์คือใครจะมาดูห้องเรียนเราเราพร้อมเสมอเนาะคือคือเรา
ค่ะ
ดีไซน์อะทุกอย่างมันมันโอเคเนาะมันมันง่ายมันเรียนรู้ได้ตัวสำคัญก็คือผู้เรียนแหละ
ค่ะ
คือนักเรียนได้ได้เรียนรู้ตามเป้าหมายในชั่วโมงนี้ที่เราตั้งเป้าแล้วถ้ามันสำเร็จเราก็จะรู้สึกดีภูมิใจเนาะในฐานะความเป็นครูค่ะก็ขอขอบคุณครูแพรนะคะ ที่เปิดห้องเรียนให้ศึกษานิเทศกับผอ.ก๊อฟนะคะได้มาเยี่ยมมาสังเกตการเรียนการสอนวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านสนกับผอด้วยค่ะที่ได้ให้
ค่ะ
คำแนะนำจะได้มาปรับปรับแก้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สองสามไม่ได้สองสามนี่นะ เยอะพอดี เขาสีเขา
อ่ะดูเพื่อนด้วย
ทุกศูนย์
เออมันอยู่บนแมวนะ
เออกับเรื่องนี้ มันเขาต้องตัวน่ะกายภาพเลย ทุกศูนย์ก็ศูนย์ก็แค่สีเขา
Cat cat on ก่อนใช่
อย่างน้อย สาว
อ๋อ
สาวห้า
อ๋อนะ
ละออนที่แบบตั้มประมาณสาวน่ะแค่คน
เรียนนะ
หกเองนะ เดี๋ยวนี้มัน
Article where is your article
ก็มันร้องนะ
A bat on tap มือหรือเปล่า ต้องมีอะไรด้วยนะ
นี่
Tap อีกอัน
บอก
เออดีต้องครับ
มีโจทย์ที่ว่า ทุกคนเหมือนกันบอกว่าจะใช้วิธีสอนยังไงช่วยเขาคิดหน่อย คงจะได้มีประโยชน์ว่ามันมีเทคนิคคุณครูคิดก่อนว่าจะมีเทคนิควิธีการยังไงที่จะทำให้เรา พัฒนาเรื่องของซาวอะเสียงตรงเนี้ย เราจะเอากิจกรรมอะไรถ้าเราตัดเขียนออกมันจะเอากิจกรรมอะไรมาแทรกได้อีกที่จะทบทวนให้เขาได้ฝึก การพูด
จริงๆก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ต้นเทอมอะค่ะได้ปูพื้นฐานเสียงแต่ละตัวให้เขาแล้ว
อืม อืมอืม
คือบางครั้งเขาอาจจะลืม
อืม
ว่า อย่างเช่นตัว R หนูก็จะบอกว่าต้องทำปากให้เป็นรูปวงกลมนะ
อืม อืม อืม
จะเป็น R R
อืม
ค่ะก็คือจะบอกเขาไปแล้ว ส่วนตัว V ก็จะได้เน้นย้ำเขาไปว่า V ก็ต้องใช้ฟันบนกับริมฝีปากล่างนะ V อย่างเงี้ยคืออันนี้คือจะสอนสอนเพื่อขั้นพื้นฐานเขาไปหมดแล้วแต่ว่านักเรียนอาจจะยังขาดความมั่นใจ
อืม
เขาอาจจะแค่ใช้ภาษา
อืม
ก็อาจจะต้องหากิจกรรม ใช้กิจกรรมให้เขาทำให้เขาได้ซ้อมเสียง ให้เขาสเปล
อืม
เขาได้รู้ อืม
ถ้าเป็นผสมอย่างนี้กี่ชั่วโมงคะที่เราได้ได้ฝึกเขา มันเป็นเป็นชั่วโมงที่เท่าไหร่
อืมมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า มันจะมี
อืม
ให้เขาเห็นให้จำตัวอักษรก่อน แล้วก็จะบอกกับเขาว่า อาจจะต้องเรียน C C word ก็คือสามสามตัวค่ะสะกดสามตัวแล้วเราต้องเรียนทั้งหมดตัวพวกนี้
อืม
ที่จะเจอสามคำ
อันนี้ชั่วโมงชั่วโมงแรก
อย่างนี้เป็นชั่วโมง ชั่วโมงละสองตัวสองตัว
เอาทั้งหมด ให้ทั้งหมดชั่วโมงแรก เราได้อะไรที่จะต้องพัฒนาก่อนแล้วสิ่งที่เราได้รับคำชื่นชมทำดีงามแล้วเออ reflect ตัวเองหน่อย
ก็
อ๋อดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ เป็นตัวอย่างเนี่ยค่ะพัฒนา